ถ้าคุณอยากได้คุณฟังให้ดี เพราะคุณไฮเนี่ย เดี๋ยวนี้เป็นเศรษฐีทุกวันที่หนึ่งและสิบหกของเดือน โอ้ อ่ะ
คุณพ่อก็พูดไปคือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนี่ยทุกคนรอคอย
เออ ถูก
จุดธูปไหม inbox มาจุดธูปไหมคุณแม่ขอสองตัวหน่อยสามตัวอะไรอ่ะฉันไม่ได้เป็นแม่หมอ
แต่ว่าด้วยความแม่นไง มันก็เลยกลายเป็นแบบเป็นที่พึ่งพาของหลายๆคน
เมื่อเมื่อสักครู่น้องๆมาคุณแม่งวดที่แล้วอ่ะคุณแม่ให้เจ็ดหนูถูกเลยค่ะ
คุณแม่
แล้วแม่
แม่ก็ให้อะไรไปก็ไม่รู้แม่ก็ยังไม่รู้แม่ก็ให้อะไรไปก็ไม่รู้แม่ก็ยังไม่รู้เลย แม่ก็ยังงงตัวเองอะแม่ให้เลขอะไรไปวะ
แต่ว่าแม่เนี่ยค่อนข้างจะแม่นเลย
แม่ซื้อเยอะไง
แม่ซื้อแต่ว่าแม่ไปเอาอะไรมาจากไหน สมมุติว่า
หลายตัวเกินนะ
ความรู้สึกอย่างอย่างพอมีข่าวคนตายเยอะๆอ้างวดนี้มีศูนย์บอกไปแล้วเอาศูนย์ไปผสมเอาอ่าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์อะไรไปผสมกันบางทีแบบอาบน้ำอยู่พอวันหวยจะออกอุ้ยเป็นเลขหกเต็มเลยผมร่วงผมร่วงไม่รู้ว่าผมหรืออะไร
อ๋อ ผมร่วงเป็นเลขหก แล้วอย่างอื่นร่วงเป็นเลขอะไร
ว่าจริงๆ
เป็นเลขเป็นเลขหกแต่เป็นเลขหกไทยมันจะ
บางทีแบบเอ้าอยู่ในห้องแล้วห้องน้ำเป็นเลขหกพอมานั่งใส่รองเท้าอ้าวอะไรผมใครร่วงมาเป็นเลขหกอีกแล้ว
โอ้ยอย่างนี้
งวดนั้นก็เลยบอกไปว่าหกศูนย์แล้วออกหกศูนย์จริงๆพ่อ
จริงอ่ะ
เอาเซนส์ในวันที่ใกล้ที่สุด
แม่แต่วันนี้มีแปด
วันนี้มีแปดเลยเหรอ
เมื่อเช้ากางเกงในถอดอยู่
เป็นเลขแปดเลยเหรอ
ดูก็รู้นะว่าเจนนี่ถอดแบบนี้
เจนนี่ เป็นผู้หญิงเราจะมาถอดเกงในคนเป็นเลขแปด